รีวิวยากิโซบะที่มหาวิทยาลัยในอเมริกาเอาล่ะทุกคนในคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมารีวิวยากิโซบะกัน แต่เอ๊ะทำไมหน้าตาของยากิโซบะมันดูแปลกๆ คือชื่อเมนูบอกว่ายากิโซบะแต่หน้าตาคือไม่ใช่ยากิโซบะเลยทั้งผักทั้งเนื้อคือผสมผสานมาก เออกินออกมาแล้วรสชาติเป็นไงบ้างเนี่ยคราวนี้แต่ anyway ทุกคนหน้าตาไม่สำคัญเท่ารสชาติเนาะถึงแม้จะไม่ authentic แต่ต้องมาดูรสชาติมันจะอร่อยไหมอ่ะพอกินนี้ทุกคนดูสิเส้นก็โอเคอยู่นะอ่ะกินก็ไปกันเลยดีกว่ากินก็ไปปุ๊บ อืมทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยตัวเส้นคืออร่อยเลยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ยากิโซบะแท้ๆก็เถอะแต่แบบความกลมกล่อมของซอสคือมันอร่อยอะคือตัวซอสที่ใช้เนี่ยมันเคลือบเส้นอย่างดีเลยทุกคนทำให้มีรสชาติแบบกลมกล่อมมากๆแต่ก็ไม่รู้ว่าซอสสำหรับยากิโซบะไหมนะทุกคนแต่มันอร่อยอะทุกคนตอนนี้คือหยุดกินไม่ได้จริงๆนะฮะอืมอร่อยมากอะมาดูตัวบรอกโคลีกันกัดเข้าไปปุ๊บอืมรสชาติก็คือบรอกโคลีนั่นแหละทุกคนไม่มีอะไรพิเศษ <laughs> นะต่อมาก็คือแบบดื่มเส้นเอ้ยเจสันกินเส้นไม่ใช่ดื่มเส้นดื่มแล้วหรอล่าสุดนะ anyways นะมาชิมกันดีกว่าพอกัดเข้าไปปุ๊บ ตัวไก่ก็อร่อยมากทุกคนหมักเข้าซอสไปอย่างดีเลย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ยากิโซบะแท้ๆก็เถอะแต่มันอร่อยมากอะทุกคน